ที่อวยเข้ามาปฏิบัติก็บ่ย้อนหยังเด้ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
แม่น
นี่สิเอาสุขอย่างยิ่ง
แม่น
เฮาบ่ฮู้ดอกว่าการที่คำว่าสุขอย่างยิ่งคือการบ่ทุกข์ นี่ มันพลิกหม่องนี้ เอาคำว่าสุขนี่ล่ะมาเป็นโตโฆษณา มาเป็นโตให้ปฏิบัติ
เพราะว่าเพิ่นอยากสุข
เพิ่นอยากสุข <laughs> บัดใดแท้มันบ่มีผู้ใดสุข <laughs> คำว่าสุข สุขของเพิ่นก็คือมันบ่ทุกข์ บ่ทุกข์ก็บ่แม่นว่าบ่มีความทุกข์ทางกายเด้ อันนี้ธาตุนี่มีคือเก่า แต่ว่าจิตนี่มันบ่ทุกข์ มันสิบ่ทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อมันเห็นแจ้งเท่านั้น มันเห็นเหตุของทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจ ซุมื้อนี้เฮาอยู่กับทุกข์ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักทุกข์ แม่น เฮาบ่ฮู้จัก มันก็เลยออกจากทุกข์บ่ได้ เอาง่ายๆเลย เวลาแม่ปวดหัวจั่งซี้ ธรรมชาตินี่ต้องหายากิน โตตัณหานี่ทำงานทันที ต้องหายา ต้องแก้ไข ธรรมชาติของมันชินในการแก้ไข มันชินในการแก้ปัญหา นี่คือตัณหา มีหยังขึ้นมามันสิบ่สามารถเบิ่งซื่อๆได้ เรียนรู้อิหยังได้ เพราะมันแก้ตลอด มันก็บ่เห็นติล่ะว่าเหตุของทุกข์อยู่ไสบัด อิหยังเกิดขึ้นปุ๊บก็แก้ จั่งซี้นะ จริงๆแล้วแม่นเฮากินยาหรือบ่กินยา มันก็หายด้วยตัวของมันเองได้อยู่ แต่เฮานี่มันบ่ชินในการฝืน บ่ชินในการเห็นอาการ ธรรมชาติของมันก็คือต้องแก้ นี่คืออนุสัยเก่าเฮา มันเพิ่งภายนอกหั้นนะ เพิ่งผู้อื่น เพิ่งสิ่งอื่น บัดนี้ถ้าเฮาสิเบิ่งเจ้าของคักๆ บัดทีนี้ อิหยังเกิดขึ้น เห็น เห็นหยังล่ะ เห็นตัวดิ้นอยากออกไปแก้ นี่คือตัวตัณหา อาการของตัณหา ถ้าเฮาบ่หันมาเบิ่งเจ้าของ เฮาบ่เห็นเด้ เพราะว่าเฮาออกไปเฮ็ดกับมันเลย เฮาออกไปเฮ็ดเลย ซังปุ๊บเฮาก็ว่า เฮาบ่เคยเห็นอาการที่มันอยากสิออกไปว่า เห็นบ่ นี่คือเบิ่งเจ้าของ
ถ้าเฮาเบิ่งลมไป เบิ่งลมไป เฮาสิเห็นตรงจุดนั้น
แม่น ธรรมชาติของมัน โตสตินี่มันออกไปเพ่งข้างนอก มันออกไปตามอาการ สติมีอยู่แต่ว่ามันมีน้อย มันออกไปร่วมกับอารมณ์ มันเกิดนะ มันไปอยู่ข้างนอก อารมณ์เกิดขึ้นมันก็ไปอยู่กับอารมณ์ มันก็คิดว่ามันมีอารมณ์ มันเป็นความหลงผิด เป็นอวิชชาที่มันครอบอยู่ในจิต อยู่ในกิเลสนะ กลับกันบัดทีนี้ ถ้ามีหยังเกิดขึ้นอยู่กับลม มีหยังเกิดขึ้นอยู่กับลม มันก็สิเห็นอารมณ์กับความคิดแยกออก ที่มันทำงานเอง อย่าลืมเด้ มื้อใดเฮามีสติอยู่กับลมเรื่อยๆ เฮ้ย กูหายใจ กูอยู่กับลม กูมีสติอยู่ แสดงว่าอารมณ์นี่มันเกิดขึ้นเอง เขาด่ามาปุ๊บ มันบ่พอใจ มันสิเห็นอาการบ่พอใจ เอ้า ก็กูอยู่กับลม อีหยังเป็นตัวบ่พอใจบัด
บ่จัก บ่ทันจัก
อารมณ์ มันความเคยชิน มันก็สิเห็นมันแยกออก บัดนี้มึงนี่ ตัวนี้เป็นตัวไปเชื่อมต่อ ตัวความคิดที่ผุดขึ้น ถ้าเฮาบ่เท่าทันความคิดตั้งแต่ช็อตแรกที่มันคิดนะ มันก็สิปรุงต่อไปเป็นอารมณ์ นี่ล่ะเหตุของทุกข์ แต่ซุมื้อนี่ เวลาอารมณ์ดีใจเกิดขึ้น เฮาก็สิรักษา บ่พอใจเกิดขึ้น เฮาก็สิให้มันดับ เฮาคิดว่าผู้อื่นเฮ็ดให้เฮาทุกข์ เฮาบ่เห็นว่าเฮานี่ทุกข์ เพราะบ่เห็นอารมณ์ตัวนี้เกิดขึ้น เฮาบ่เคยเห็นจั่งซี้เด้ ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติ เฮาบ่เคยเห็นว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่นี่ เฮานี่ล่ะเอามันมาใส่ใจเฮาเอง ถ้าเฮาอยู่กับลมสา มึงสิสูน มึงก็สูนไป แป๊บหนึ่งก็ดับลง
เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยบ่จ้า
มึงบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก ถ้ามึงมีสติปัญญา
เฮาก็เบิ่งมันซื่อ
ๆ บ่มีทางที่มันสิเบิ่งซื่อๆ ได้ <laughs> เพราะหยัง เพราะว่าความคิดกับอารมณ์ยังมีกำลังอยู่ คำว่าสิเบิ่งซื่อๆ ได้ก็ต่อเมื่อสติเริ่มมีกำลังขึ้นมาเห็นอาการ สิ่งที่สู้อีหลีก็คืออารมณ์ของเจ้าของ บ่ได้ไปสู้กับผู้อื่นเด้ ขัดใจเจ้าของ ขัดใจหยังล่ะ มันสูนมาก็บ่เฮ็ดนำมัน มันฮักมาก็บ่ไปนำมัน กลับมาลม กลับมาหลักเบิ่ง นี่ เนื้อแท้ของการภาวนามีเท่านี้
แต่ว่าที่ผ่านๆ มาคือเฮา คันซังเกิดขึ้น เฮาก็ไปซังกับมัน
แม่น
ฮักเกิดขึ้น เฮาก็ไปฮักกับมัน
แม่น เพราะหยัง เฮาบ่เห็นว่ามันเป็นอารมณ์ เฮาเห็นว่าเฮาฮัก เฮาซัง เฮาสุข เฮาทุกข์ เฮาบ่เห็นธรรมชาติของขันธ์ที่มันทำงาน เพราะว่าหยัง เฮาบ่มีสติ สตินี่ล่ะคือกุญแจสำคัญของการปฏิบัติเด้ คนเฮาบ่แม่นว่าไปย่างจงกรมก็ย่างไปคิดไป บ่แม่นเด้ มันบ่ได้เอาอิริยาบถม่วงนี่เป็นเปลือก แต่บาดฐานอีหลีคือรู้สึกโต คำว่าเพิ่นให้ย่างก็คือให้ฮู้ว่าเจ้าของนี่ย่าง บ่ให้ไปคิดแนวอื่น เป็นหยังเพิ่นจั่งให้พุทโธ พุทโธเพราะว่าบ่ให้มันไปคิดเรื่องอื่น หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ นี่คือบ่ให้มันคิดเรื่องอื่น มันคิดหลุดไปเรื่องอื่นนอกจากพุทโธก็ให้ฮู้ นี่ แต่ถ้าเว้าแบบพระพุทธเจ้า เพิ่นบ่ให้คิดหยัง เพิ่นให้อยู่กับลมซื่อๆ อานาปานสติ แต่ครูบาอาจารย์เอาพุทโธมาใส่ก็บ่ผิด เพราะว่าจิตที่มันบ่ทันมีกำลัง บ่ทันมีสติ มันต้องอาศัยคิด แต่ว่าให้มันคิดเรื่องเดียวบัดนี้ บ่ให้มันคิดหลายเรื่อง มันเป็นอุบายตัวหนึ่ง พอจิตมันเริ่มเป็นสมาธิ มันเริ่มเบา มันสิวางพุทโธเอง มันก็สิมาเหลือแต่ลมคือเก่า บัดนี้มาวกถามเจ้าของเบิ่งว่า เฮาปฏิบัติแนวใด นั่งอยู่แฮ่งจักหลับแต่มื้อเหิง จักไปไส จักบ่ฮู้จักแนว
คิดไปฮอดงัวฮอดควาย คิดไปฮอดลูก
มันนั่งอยู่ แต่ว่าใจมันบ่อยู่ เห็นบ่ มันนั่งนิ่งๆ อยู่ แต่ว่าภายในมันบ่ได้นิ่งนำเด้ แล้วตัวสำคัญก็คือตัวภายในบัด สิ่งที่เฮาต้องควบคุม คันมันสิว่าบอกเจ้าของให้มันได้ ใช้ให้มันเป็นบัดนี้ ใช้จั่งใด๋ ใช้มันอยู่กับลมนี่แหล้ว มันสิใช้มันได้ ก่อนมันสิใช้มันได้ก็ต้องบอกมันเท่ากัน มันสิออกไปอย่า กลับมา ก่อนมันสิออกไปก็อย่า กลับมา กลับมารู้สึกตัว พอใช้มันได้ ใช้หยังล่ะ อารมณ์เกิดขึ้นบัดนี้ มันก็สิเห็นตัวนี้ตั้งอยู่นี่ หายใจตัดฟึบนี่ เป็นกำลังขึ้นมา นี่ล่ะใช้ เขาก็ว่าได้ว่าอยู่ซื่อๆ อยู่กับลมซื่อๆ มันคือสิมีปัญญา แม่นบ่ล่ะ นี่ๆ เห็นบ่ มันคิดไปก่อนอีกแล้ว อยู่ซื่อๆ คือสิมีปัญญา อันทุกข์อยู่นี่ก็ย้อนมันบ่อยู่ซื่อๆ ก็เลยว่า <laughs> หาแต่เหตุให้เจ้าของ มันบ่แม่นอยู่ซื่อๆ คือเฮาคิดดอก มันบ่อยู่สุขดอกจิตนี่ มันอยู่บ่สุข คันมันอยู่ซื่อๆ ได้นั่น โอ้ย สาธุนำเถาะ ก็เลยว่า ลองมาให้มันอยู่ซื่อๆ เบิ่ง แต่กี้มันก็ว่าผู้นั้นเป็นเหตุ ผู้นี้เป็นเหตุ เฮ็ดให้มันทุกข์ เป็นหยังจั่งให้มาอยู่วัด เป็นหยังจั่งให้ไปอยู่กลางป่า เป็นหยังจั่งให้ไปนั่งอยู่ผู้เดียว มันจั่งสิบ่ได้กระทบกับไผ คราวหนึ่งมันก็คิดหาบ้าน คราวหนึ่งมันคิดอันนั้น คราวหนึ่งมันคิดซังผู้นั้น คราวเดียวมันคิดมักผู้นี้ อ้าว เหตุอีหลีมันอยู่นี่ตั๊ว ซั่นก็สิได้เห็นติบัดนี้ อันถ้าสิแนมเข้าไปคักกว่านั้น ผู้ที่เฮาซังเขาบ่ได้ฮู้เรื่องนำเด้
เขาอยู่สบาย
แต่เฮานี่กุมนอนบ่หลับอยู่ผู้เดียวนี่ กุมซังคนจั่งซี้ เขาว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาเด้ แม่นบ่ล่ะ แต่เฮานี่เป็นหยังจึงไปสนใจกับสิ่งที่เขาว่า ก็ย้อนหยังอะ ย้อนเฮาบ่มีสติ พอบ่มีสติมันก็บ่มีปัญญาที่สิวางอารมณ์ เห็นบ่ มันเอาไฟเผาเจ้าของอยู่ตลอด ด้วยหยัง ด้วยอารมณ์ คนเฮาถ้าส่งจดหมายมา เฮาบ่ฮับจั่งซี้ มันไปไส
ตีกลับ
ตีกลับ นี่ล่ะธรรมชาติของจิตคือกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า ตากระทบรูป หูได้ยินเสียง ใจคิดนึกปรุงแต่ง บ่มีสติฮู้ทัน เพิ่นเอิ้นนายทวาร ในภาษาเพิ่น เพิ่นเอิ้นนายทวาร นายทวารนี่บ่เฝ้าประตูใจ เห็นบ่ ออกไปอยู่นำตากระทบรูป ออกไปอยู่นำหู เขาเว้าหยังให้วะ เห็นบ่ ตาก็อยากแนมแต่แนวงามๆ
หูก็สิ
หูก็อยากได้ยินแต่เสียงม่วนๆ อยากได้ยินแต่ความเขาย้อง
เออ ถูกต้อง
ปากก็อยากกินแต่ของแซ่บๆ ดังก็อยากได้กลิ่นหอมๆ กิเลสทั้งหมดบัดนี้ เผาไผล่ะ <laughs> คนเฮามันตายย้อนคำหวานเด้
เอา มันก็เป็นสิ่งที่เฮาชอบ บ่แม่นบ่
นั่นล่ะกิเลสนั่นล่ะมันมัก นี่ล่ะอาหารของกิเลส จื่อไว้โลด เพราะว่าโตเฮานี่ล่ะคือกิเลส
ตอนนี้เพิ่นว่าไอ้ละความพอใจและความ
แม่น ละความพอใจ ละนันทิ เห็นบ่ คนเฮาภาวนาต้องมีศีลมีธรรม มันสิมีศีลหม่องใดล่ะ มันยังไปเฮ็ดตำหนิหมู่อยู่ ใจยังบ่ทันเป็นศีลพอเม็ดเด้นั่น รักษาอยู่ศีลปากกับกาย แต่ใจนี่ยังมีแต่ตำหนิหมู่ ศีลก็คือความบ่เบียดเบียนนี่ล่ะ ศีลคือความชั่วทั้งหมดล่ะ เฮาบ่เฮ็ดนั่นล่ะ
เป็นหยังจังหลงง่ายแท้ว่าซั่น
หลงหยังอะแม่
นี่แล้วไอ้ทางบ่ดีไปนำบางซองบางซองอยู่
นั่นล่ะอนุสัยเพิ่นเอิ้นนิสัย ถ้ามันไปนำความบ่ดีหลาย ไปอกุศลหลาย แสดงว่าจิตน่ะมันสั่งสมอกุศลไว้หลาย มันไปบ่เป็นหยังเด้ มื้อใดที่มันฮู้ทัน ไปออกไป ฮู้ทันปุ๊บมันดับ การที่เฮาฮู้ทันอกุศล นั่นล่ะกุศลเกิดแล้ว คือมันย่นย่อเข้ามาในจิตเบิด บ่แม่นว่าไปตบพัวบาดหนึ่งจั่งฮู้ทัน อันนั้นก็บ่ทันอีก ได้สร้างกรรมใหม่อีกแล้ว มีเด้อ อันขอปิดวาจาเพิ่นว่า ปิดวาจาแล้วแชทหากันอยู่เบิดมื้อ
เขียนเอา
เออ เขียนเอา นั่น เห็นบ่ คนเฮามันบ่เข้าใจ มันบ่ได้ปิดแนวนั้น คำว่าปิดก็คือมีสติฮู้ทัน มันบ่แม่นไปปิดปาก บุญที่มีปัญญาคือเฮ็ดจั่งใดมันสิขูดเกลาเจ้าของ กุศลอีหลีก็คือปัญญาเด้ บ่แม่นแนวอื่น เฮ็ดแล้วมันสิกลับมาขัดเกลาใจเฮาให้กิเลสน้อยลง นี่มันอยู่หม่องนี้ มันสิได้เป็นกุศลขึ้นมา ทุกข์เฮาก็สิน้อยลงตั๊วล่ะ ถ้ามีสติเฮาสิเห็นว่ามันเป็นแค่อารมณ์ เฮาเบียด คำว่าเบียดเบียนก็คือเบียดเบียนเจ้าของด้วยอารมณ์ ไปลักของเขาจั่งซี้ อิหยังล่ะ ศีลข้อห้า บ่ฆ่าสัตว์ เห็นบ่ บ่ฆ่าสัตว์ ก็คือบ่ไปเบียดเบียนสัตว์ มันก็ส่ำความเป็นปกติของใจมันก็มี เอาเบิ่ง คิดอยากไปฆ่าผู้อื่นเนี่ย เอาเบิ่งมันสิเป็นสุขอยู่บ่ใจ พอมันฆ่าอยู่บ่เซา มันก็เป็นนิสัย มันก็เลยบ่รู้สึกแตกต่าง นั่นล่ะเขาเอิ้นมันด้าน มันหนา หนาในหยัง หนาในกิเลส บัดนี้สิมาขัดเบิ่งนี่ล่ะ เอาลองนั่งหลับตาเบิ่ง ส่ำพวกเคยฆ่าไก่ สัญญาตัวนี้ก็สิเด่นชัดขึ้นมา มื้อใดก็ปาดแต่คอไก่ ปาดคอไก่ เคาะหัวปลา สิเอาสลัดออกจั่งใดทีนี้ นี่ล่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นเบียดเบียนเจ้าของ เพราะว่ามันเป็นระบบของสัญญา มันเผาเจ้าของ มันฝังอยู่ในระบบของสัญญา ส่ำมื้อนี้แม่ผิดกัน เอามานำกันนี่ เว้าบ่ถืกกันนี่ เอาเบิ่งไปนั่งหลับตา มันก็คิดเรื่องนี้ นั่นล่ะ นี่ เห็นบ่ มันเบียดเบียนเจ้าของ เพราะการหยังล่ะ ไปผิดกับผู้อื่น ส่ำกันเขาว่าให้เฮาเนี่ย โอ๊ย ยอมโลด เห็นบ่ เออ ยอมปุ๊บ เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนในอาการ นี่แหละคือผู้มีปัญญา บ่สร้างทุกข์เจ้าของ มีแต่คนโง่ล่ะอยากชนะผู้อื่น หนูก็ยังว่า ปราชญ์อีหลีเพิ่นชนะใจเจ้าของ แม่นเจ้าสิชนะคนอื่นเบิดโลก แต่ว่าเจ้าแพ้ใจเจ้าของ แค่อารมณ์ผุดขึ้นนี่ยังบ่เห็น แสดงออกไปมันแพ้แล้ว มันสิชนะหม่องใดเอ้า เพราะว่าหยังล่ะ ความร้อนมันเต็มที่ มันเผาเต็มที่แล้วกิเลส มันเผาเต็มที่แล้วเด้ มันจั่งได้ออกไปว่าให้ผู้อื่น นั่นล่ะคือการทำลายเจ้าของ นี่ล่ะคือเบียดเบียนเจ้าของ จริงๆ แล้วมันเบียดเบียนเจ้าของอยู่ทุกขณะ
ถ้าเบียดเบียนแล้วมันก็จะคิดแล้วมันก็จะทุกข์เรื่อยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันมาในรูปแบบของสัญญาของความคิดไงแม่ แล้วอารมณ์เนี่ย ยิ่งเราสะสมอารมณ์อะไรไว้เยอะ มันก็จะเอาสิ่งนั้นแหละผุดขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเราก็ออกจากวัฏฏะตัวนี้ไม่ได้ ทำไมมันต้องอาศัยกุศล อาศัยความดี เราต้องมาทำดีแก้มันก่อน เพื่อไม่ให้ตัวนี้มีกำลัง หนูถึงบอกว่าการกระทำของเรา เราอาจจะทำดีจริง แต่เราเคยเห็นข้างในเราไหม เห็นใจตัวเองไหม มันทำดีจริงไหม มันดีแค่กายกับวาจาหรือเปล่า ใจมันยังเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นมาไหม เนี่ย พุทธเจ้าเน้นที่ใจเด้ บาดเพิ่นบอกเพิ่นก็บอกอยู่ว่าใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน แม่นบ่ เพิ่นบ่ได้ว่ากายเด้
เอ้า แต่บาดนี้เนาะ ใจเฮาก็ต้องอยากไป อยากไปเฮ็ดตั๋ว เฮาจั่งไปวัดไปอัน
มันแม่นอยู่ ตอนอยากไปเฮ็ดเป็นฉันทะ ส่ำไปเฮ็ดบุญนี่อยากมาคัก แต่พอ โอ้ย อีนี่ห่อข้าวมาหน่อยแฮงเว้ย มาบาดบาดขนเมือนี่ มันเป็นบุญบ่ เอ้า โอ้ย กูก็มาตั๋ว ก็ไปซะแล้ว มันเป็นบุญบ่เนาะบาดนี้ ไปทางข้างแวบโลดเด้
โอ้ พูด ห้ามพูดเนาะ
ไม่ใช่ห้ามพูด ให้รู้ทัน
ให้รู้
ไม่ใช่ห้ามคิดอีก จริงๆ ความคิดเนี่ย เฮาห้ามมันบ่ได้ดอก มันมีกำลังหลาย แต่ประเด็นน่ะคือเฮาฝึกสติให้เห็นมัน ให้ฮู้ทันมัน แล้วมันสิค่อยถอดถอน ถอดถอนกันออกเรื่อยๆ
ให้รู้จิต
เอาง่ายๆ เลย ให้ขัดใจเจ้าของ
ให้ขัดใจ
เออ ถ้าภาษาง่ายๆ บ้านเฮา
ให้ขัดใจก็ให้ดูลมหายใจตัวเอง
ถูกต้อง
เออ
ให้เอาความรู้สึกมาอยู่กับลม อารมณ์ใดเกิดขึ้น บ่ไปนำมัน
ให้ความรู้สึกมาอยู่กับลมตลอด
แม่น
ตอนนี้จะได้ล้างมลทินเนาะ
แม่น ถูกต้อง จับหลักดีหลักเดียวเลยแม่ อารมณ์ใดความคิดใดเกิดขึ้น หายใจ อย่าเพิ่งเฮ็ด อย่าเพิ่งไปนำมัน มันสิสูน หายใจลัดไว้ อย่าเพิ่งแสดงอาการออกไป มันก็ดับลง
อ๋อ อันนี้
มันมีได้เด้อารมณ์ เพราะมันเป็นอนุสัยเดิมที่เฮาสั่งสมมา แต่ว่ามื้อใดที่เฮามีสติและเห็นมัน มันดับ แต่ถ้ากำลังของสติบ่เท่าทัน มันก็ได้ออกไปเฮ็ด แล้วก็มาทุกข์ทีหลัง นักฟุตบอลก็คือกุศลกับอกุศล ก็คือตัวดีกับตัวชั่ว นั่งลงไปนั่งเบิ่งเลยเบิ่งในเข้ามาในหัวใจเจ้าของมันคิดดีก็คิดชั่วคิดได้หลาย เอาเบิ่งคันหมู่เขาเฮ็ดอันนี้ขึ้นมานี่เอาเบิ่งมันเคยหย่องเขาบ่ มีแต่โอ๊ยมันเป็นจังซั่นล่ะจังซี่นะนี่ ธรรมชาติของจิตนี่ไหลลงต่ำเฮาสิเห็นเลยว่าอกุศลนี่หลายกว่า พระพุทธเจ้าว่าบ่ผิดดอกธรรมชาติของจิตไหลลงต่ำเนี่ยเฮาสิว่างออกจากระหว่างกุศลกับอกุศล โดยที่เฮามีสติตั้งมั่นออกมาเบิ่งบ่มีทางที่เฮาสิเฮ็ดได้ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติ ค่ะอันดับแรกเพิ่นก็ยังบอกว่าให้ละชั่วเขาก่อนนี่ นี่ล่ะศีลนี่ให้ละชั่ว ให้ทำดีบัดนี้เจริญกุศลให้เอาฝ่ายดีไว้เขาก่อน เจริญกุศล ให้ถึงพร้อม ละชั่วทำดีสร้างกุศลให้ถึงพร้อมสติปัญญาก็จังสิเจริญขึ้นแยกออกจากเห็นสองอาการ อาศัยดีจนว่างความดี
อาศัยดีจนว่างความดี
แม่นจนมันบ่เอาทั้งดีทั้งบ่ดี สติปัญญาสิเจริญขึ้นเอง
สาธุสาธุ
แต่ว่าต้องอาศัยฐานกุศล
มีแล้วลูก
ทานกุศลนี่หมายความว่า
ความดี ความดีอิหยังก็ได้ที่เจตนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข เฮ็ดนำคนเฮ็ดนำผู้อื่นมื้อใดที่เฮาเฮ็ดนำผู้อื่นนั่นล่ะเฮาเฮ็ดให้เจ้าของ เฮ็ดชั่วคือกัน ด่าเขาไปปุ๊บนั่นล่ะด่าเจ้าของนี่ล่ะกรรมบัดนี้ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เฮาเฮ็ด เป็นหยังพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าอยากรวยให้ทาน เป็นหยังให้ผู้อื่นมันสิรวยหม้องใด ทั้งๆที่ให้แล้วมันก็หมด เห็นบ่ ให้วัตถุไปแล้วเป็นมันก็หมดตัวแล้วมันสิรวยหอมใด เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นคือสอนว่าอยากรวยให้ทานมื้อใดที่ใจเฮาให้ผู้อื่นไป ความเห็นแก่ตัวมันก็ลดลง ใจมันก็เต็มขึ้นกุศลมันก็เจริญขึ้น อย่าลืมว่าตัวนำไปเกิดคือภพจิต ตัวภายใน ให้ผู้อื่นกับอยากได้ของผู้อื่นอันใดหนัก
ก็อยากได้ล่ะ
นั่นติล่ะ อยากได้มันหนักเป็นหยังคือบ่ให้บัดนี้ นี่เด้อันนี้หยาบสุดแล้ว มื้อใดที่เฮาให้ใจเฮาเบา
ให้กับยา
แค่เฮาต้องการแค่เฮาอยากได้เสื้อตัวนึงนี่หนักเลยเด้ ดิ้นรนนี่คือตัณหา แต่มื้อใดที่เฮาให้บัดนี้เนี่ย คำว่าจาคะคำว่าทานของพระพุทธเจ้าบ่แม่นแค่ของ บ่แม่นแค่วัตถุ ถ้าเฮาให้วัตถุบ่ได้เฮาบ่มีทางให้อารมณ์ผู้อื่นได้ ให้อารมณ์มีหยังล่ะให้ความสบายใจ อารมณ์โกรธมาเฮาบ่สามารถละได้นี่เพิ่นเอิ้นละอารมณ์นี่คือจาคะ ถ้าเฮาละอารมณ์ถ้าละครอบครัวสละครอบครัวบ่ได้เฮาบ่มีทางที่สละเจ้าของได้ มันเป็นสเต็ปของมันอยู่ มื้อใดที่เฮาให้จนหมด มันก็สิได้เบิด มันเป็นการหลอกลวงของจิต เป็นหยังเพิ่นจั่งว่า ไอ้ปุถุชนไม่ให้ทานเพราะกลัวจน เคยได้ยินบ่ แต่บัณฑิตชน
กลัวยากจน
กลัวยากจนจึงให้ทาน
จนจึงให้ทาน
เป็นหยังเพิ่นจั่งว่าจั่งซั้น คนเฮาซุมื้อมีแต่อยากรวย แต่ว่าบ่เคยให้หมู่ มันสิรวยฮอมใดล่ะ <laughs> รวยอีหลีคือใจเด้ อิหยังก็ได้ที่ปรารถนา เพิ่นย่นย่อเข้ามาคือเจตนาที่สิให้ บ่ได้เกี่ยวกับวัตถุดอก
บ่ได้เกี่ยวอะ
หนูมีเงิน10 บาท หนูให้หมู่ กับแก้วมีเงินอยู่100 ล้าน แก้วให้100แก้วให้ล้านหนึ่งเลยก็ได้ แม่ว่าอันใดใหญ่กว่ากัน
ผู้10 บาทนี่ให้เบิดเลยบ่
ให้หมดเลย
ก็10 บาทแล้ว
นั่นติล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันบ่ได้เกี่ยวกับวัตถุ แต่มันขึ้นอยู่กับเจตนากับใจของผู้ที่สิให้ มันถ้าเฮาใจบ่กว้างพอ เฮาสิเขาด่ามา โอ๊ยบ่เป็นหยังดอก นี่เห็นบ่นี่มันมานี่เด้ นี่เห็นบ่ทานของเพิ่นน่ะ จาคะของเพิ่น เฮาสิกล้าอภัยให้หมู่ซั่นบ่ จริงๆแล้วเฮาบ่ได้อภัยให้หมู่เนื้อแท้ของมันคืออภัยให้เจ้าของ นี่ล่ะมื้อใดที่เฮาเซาเบียดเบียนเจ้าของบัดนี้ มันอยู่หม้องนี้ มันเป็นอันเดียวกัน ศีลสมาธิปัญญา ถ้าบ่มีปัญญาเฮาก็แนมบ่เห็น ถ้าบ่มีสมาธิเฮาก็เบรกเจ้าของบ่อยู่ ถ้าบ่มีศีลมันก็แฮ่งไหลตกลงไปเลย คนละฟาก มันเลยต้องอาศัยกัน อันเดียวกัน แยกออกจากกันบ่ได้ แต่ซุมื้อนี้เฮาเฮ็ดแบบบ่มีสติปัญญา
อืม
คันว่าเฮ็ดก็เฮ็ด มันก็เลยเป็นศรัทธาหัวเต่า ศรัทธาแบบบ่มีปัญญาน่ะไผว่าหยังก็เฮ็ด หยังบ่รู้จักหยัง
อืม อืม
เพราะหยังบ่เคยเบิ่งเจ้าของ ตำราอีหลีก็อยู่ในใจนี่ แค่เฮาเบิ่งเจ้าของนี่ เรียนรู้เจ้าของ เฮาสิเข้าใจเบิดที่เพิ่นเว้า มันสิเข้าถึงสิ่งนั้นเลย
การ
ลมนี่ล่ะคือชีวิต นี่ล่ะกายของพระพุทธเจ้า บ่แม่นร่างกายเด้ แต่เฮาเพิ่นบ่เคยรู้จักสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่เฮ็ดให้เฮามีชีวิตอยู่นี่ ก็คือลม เฮาเพิ่นไปให้ความสำคัญกับแนวอื่นพู้นเบิด คันว่าเฮ็ดบุญก็ไปจับหม้องอื่นสา
นึกว่าเราต้องทานหลายๆเราต้องนั่นบ่นึกว่าต้อง
ตัวนี้มันเป็นปัญญา จาคะเพื่อหยังล่ะ เพื่อแก้ใจเจ้าของ ธรรมชาติของมันถ้าบ่ได้ฝึกได้หัดมีแต่หวง
บ่
มันบ่กล้าให้ไผเด้ มีแต่สิเอาไว้ ได้หลายเท่าใดแฮ่งดี กิเลสคนนี่มันสิกินน้ำแก้วทองคำมันก็คือเก่า มันบ่เคยพอดีดอก ตัณหานี่มันบ่เคยเต็ม ถมจั่งใดก็บ่เต็ม มี100 ล้านก็สิเอา1,000 ล้าน มีคฤหาสน์ก็สิเอาใหญ่ไปกว่านั้น ทั้งๆที่อารมณ์ตัวเดียวกันบัดถ้ามีความพอใจแม่นนอนอยู่กระท่อมมุงหญ้า มันก็สุข มันคือเป็นแนวนั้น ความพอใจนี่เอง แต่ว่าถ้าผู้ดำเนินด้วยตัณหานี่บ่มีทางแม่นเจ้าสินอนอยู่ปราสาทนอนเทิงเตียงทองคำเจ้าก็ทุกข์คือเก่า คนเฮาไปเล็งเอาแต่วัตถุจั่งสิมีความสุขบ่แม่นถ้าว่าซั่นพวกรวยบ่ทุกข์จักคน
ทุกข์นี่คือทุกข์ใจบ่
ทุกข์ใจแต่แค่เขาเฮ็ดเหตุมาเพื่อให้ได้ผลที่รวย หนูก็ยังว่าถ้าอยากรวยก็เฮ็ดเหตุให้ตรงติล่ะบัด พระพุทธเจ้าก็เว้าชัดอยู่เด้อล่ะอยากรวยให้ทาน คนที่รวยเป็นหยังคนทั้งโลกนี่อยากรวยเฮ็ดงานอยากรวยเป็นหยังคือบ่คือกันก็แสดงว่านั่นคือเหตุเก่าของเขาที่เขาเฮ็ดมาถ้าเขาบ่เฮ็ดเหตุใหม่อีกมันก็ตกลงไป นี่คือระบบกรรม แต่คนเฮาบ่เข้าใจคิดว่าหาเพราะการหาดิ้นรนทำงานจั่งสิรวย มันแม่นอยู่องค์ประกอบหนึ่งแต่ว่ามันบ่แม่นทั้งหมด คนทุกคนอยากรวยเบิดเฮ็ดงานเบิดแต่ว่าเป็นหยังคือบ่รวยต่างกัน คือมีผู้รวยผู้ทุกข์อยู่ เห็นบ่ ถ้าเฮาแนมเข้าใจเรื่องกรรมเฮาสิเข้าใจหมดจิตนี่เองใจนี่เองคือระบบอีหลี มันออกมาจากนี่หมดแต่เฮาผัดบ่เคยรักษาหม้องนี้ ซ้ำมีลมมีร่างกายนี่อาศัยมันเฮ็ดความดีอาศัยมันสละให้มันพาเฮ็ดอาศัยมันเป็นโตกลางเป็นสื่อเฮ็ด ซ้ำร่างกายนี่ซ้ำกับเงินซ้ำกับอาวุธ เอาไปฆ่าคนก็เข้าคุก ก็เป็นกิเลสตกลงไปแต่ถ้าเอามาเฮ็ดความดีล่ะ มันก็เป็นคุณคือกันดิ แต่ว่าคนเฮามันผัดบ่เข้าใจหม้องนี้มีแต่สิเอาใจเจ้าของเป็นโตตั้งพอเอาใจเจ้าของเป็นโตตั้งมันก็พาลงแต่ทางต่ำติล่ะ ถ้าบ่ฝืนมันเฮ็ดนำคนแหน่นี่โอ้ยมันสิเป็นจั่งใดบัด มันสิคิดพ้อบ่ล่ะความดีในเมื่อในใจเฮ็ดออกไปแต่ความบ่ดี สิเอาหยังล่ะเป็นหม้องพึ่งให้เจ้าของ ยามเป็นนี่ขอกันกินได้เด้ แต่บัดยามสิตายหายใจต่อให้จักฝืดแหน่ก็บ่ได้เด้ มีไผฮู้นำไผพร้อมภายในนี่ ถ้าบ่ฮู้เจ้าของ คันซั้นเพิ่นสิว่าอากาลิโกเพิ่นสิว่าปัจจตัง เฮ็ดมื้อใดก็ได้ผลมื้อนั้นล่ะ ตีหัวเขาปั๊วเขาก็ตีคืนปั๊บโลดนั่นล่ะกรรม <laughs> ให้เขาปุ๊บใจก็เบาปั๊บโลดก็นี่ล่ะกรรมอีก ด่ามาปุ๊บแค่เฮาอุ้ยเป็นหยังเห็นบ่มันสิเย็นลงหมดเลย แต่เฮาเห็นบ่เคยเบรกเจ้าของ เฮือนหลังนึงถ้ามีผู้มีสติปัญญาจักคนนึงเฮือนหลังนั้นสิเย็นเลย เพราะหยังบ่ได้ไปออกไปตามกระแสของอารมณ์ที่เขามากระทบแค่เบรกเจ้าของผู้เดียวเนี่ย กลับกันบัดนี้มึงยื่นไฟมาเออกูสิเอากองใหญ่กว่ามึงนี่มันเป็นลักษณะนี่ <laughs> นี่ เอาไปเอามามันเป็นจั่งใดบัด ไผล่ะเจ็บเจ็บนำกันหมด
มุนอุ้ยปุ้ย
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้น คนเฮาถ้าคนที่มันได้ผิดกันญ้อนมันส่ำกัน ถ้ามีผู้หนึ่งมีสติปัญญาเหนือกว่าบ่ได้ผิดกันเดะ ธรรมชาติของมันถ้าบ่ฝึกบ่หัดมันสิออกไปหาเหตุแต่ให้หมู่ มันสิว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะผู้อื่นเฮ็ด โทษทุกคนโทษทุกอย่างยกเว้นเจ้าของ นี่ล่ะกิเลส นี่ล่ะกิเลส
กิเลสมันอยู่ตรงนี้เองบ่
ไผสิแก้ให้บัดนี้เอ้า
อ๋อ
บ่มีไผแก้ให้ได้แม่น
เจ้าของ เจ้าของต้องแก้เอง
เว้ากันได้คุยกันได้อันนี้ยังบ่แม่นธรรมะ มื้อใดที่มาขัดเจ้าของฝืนใจเจ้าของนี่ธรรมอยู่หม้องนี้แล้วก็สร้างให้กันบ่ได้พร้อม สติปัญญาอีหลีก็สอนกันบ่ได้ ขึ้นอยู่กับเจ้าของสังเกตเจ้าของ ปฏิบัติบ่มีหยังดอกบ่มีหยังยากพร้อม จับหลักเดียวเลยง่ายๆมีสติอยู่ในลม มีหยังเกิดขึ้นหายใจ หายใจลัดไว้เฮาก่อนอย่าฟ้าวเว้าออกไปโดยที่บ่ทันเห็น จับหลักนี้เลยง่ายๆสิเว้าสิคิดหยังออกไปสิมีอารมณ์หยังออกไปหายใจ ให้มันเบรกเอาตัวลมนี่เป็นตัวเบรกอารมณ์ ฝึกใหม่ๆนี่เฮ็ดจั่งซี้ เดี๋ยวมันสิค่อยมีกำลังขึ้นมาเอง อนุสัยเดิมนี่สิดันพรวด มื้อใดถ้าเราขาดสติปุ๊บมันออกไปแล้ว บางเทื่ออาจสิเห็นกลางลำอาจสิอ้าปากกำลังสิว่าให้เขากลับมา ให้เป็นจั่งซี้ บัดนี้มันสิสั่นเข้ากำลังสตินี่ถ้าเราเบรกมันดู๋ๆมันสิมีกำลังขึ้นมา มันสิมีกำลังแนวใดล่ะว่าแต่อารมณ์ส่ำบ่พอใจนี่หัวใจสิเต้นแรงขึ้นมันสิย่นย่อเข้ามาเห็นอาการ หายใจเข้าใส่เจตนาหายใจลึกๆกดไว้ค่อยปล่อยออก ถ้าเริ่มมีกำลังสิเห็นเลยมันมีกำลังในกาย บ่ได้มีหยังวิเศษวิโสขึ้นอยู่กับฝึกฝนล้วนๆขึ้นอยู่กับฝึกกับหัดเจ้าของ อยากดีก็เฮ็ดเอาไว้ว่าอยากชั่วก็เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเอง
ตัวปลอบใจอะมันบ่ช่วยเบนอารมณ์มันบ่ช่วยค่อยให้ทุกอย่างทุเลาลงบ่
มันสำหรับเด็กน้อยอนุบาล มึงสิตั๋วเจ้าของได้จักมื้อ มันหาเหตุหาผลกล่อมเจ้าของมันสิกล่อมได้จักมื้อล่ะ พอกล่อมเจ้าของก็อยากให้ผู้อื่นกล่อมมัน นี่ล่ะตัดกลับเลยเจ็บแต่ว่าจบ ฝืนนั่นล่ะที่มันเจ็บเพราะว่ามันเป็นความเคยชินมันถือว่ามันสิมีเหตุผลว่ามันถูกกระทำ จริงบ่มีไผก็เฮ็ดหยังไผได้ดอกเนื้อแท้บ่มีไผเฮ็ดหยังเราได้เลย มีแต่ความคิดเรานี่แหละทำร้ายเจ้าของอยู่ตลอดเวลา ทำร้ายด้วยหยังทำร้ายด้วยอารมณ์ มันเผาเจ้าของอยู่ทุกขณะยังบ่เห็นอยู่ยังสิไปถามเอาความเข้าใจจากผู้อื่นอยู่ ถ้ามันบ่มีสติปัญญาปานนั้นสิไปเว้ากันจั่งใดเอาคน แค่มันกล่อมขึ้นปุ๊บมันตัดกลับเลย ตัดกลับตัดกลับ อารมณ์ตัวนั้นก็สิพังลงพังลงพังลงเบิดกำลังลง ตัวนี้ก็สิเด่นขึ้นเด่นขึ้น แต่กว่ามันสิเด่นมึงอย่าลืมเด้ซ้ำกันค่ะถ้าสิเปรียบ สติมีแค่20อีก80นั่นคืออารมณ์ล้วนๆคือความคิดล้วนๆมึงสิฝึกจั่งใดจนสตินี่มีกำลังบัดนี้หลายกว่าอารมณ์ เดี๋ยวมันสิจัดการของมันเอง อาศัยหยังล่ะอาศัยฝืน
อืม
ขัดใจเจ้าของนี่ มันสิฝืนบ่ได้ดอกถ้ามันบ่มีกำลังสมถะ สมาธิ ความดี มันอันเดียวกัน ศีลสมาธิปัญญาก็เลยเป็นอันเดียวกัน นี่ล่ะทางเดินนี่ล่ะมรรคเพิ่นเอิ้นสินำไปสู่ความเป็นอิสระอิสระตัวนี้อิสระอีหลี บ่มีหม้องข้องหม้องเกี่ยว ซุมื้อนี้เบิ่งเด้อมันยังเกี่ยวกับบ่ซุคนเด้ <laughs> เบิ่งมันดีๆเด้อ น้อยๆมันก็เอาเด้ คันได้มักไผว่าซั่นก็โอ้ยเห็นแต่เกิบก็เอาเด้ <laughs> คันได้ซังไผว่าแต่เกิบกูก็เตะถิ้ม <laughs> นี่ล่ะอารมณ์โทษของอารมณ์ เผาเจ้าของ ถ้าความฮักนี่เอิ้นไฟเย็น ความซังนี่ไฟร้อนผลักออกอันนึงผลักเข้าอันนึงผลักออก นี่ล่ะตัณหากิเลสตัณหา
ตัวไฟเย็นนี่มันมาพร้อมกับเหตุผลที่มันแบบ โอ้ย ออกจากมันยาก
เอาเบิ่งบัดนี้คันมึงฮักตอนนี้มึงฮักอยู่แต่ถ้าเขาเฮ็ดบ่ได้ดังใจมึงเด้
ซัง
น่ะเป็นหยังมันก็อันเดียวกันบ่
ตูดเขาเรื่อยเนาะ
มันอันเดียวกันบ่
ตูดเขาจนสวง
มันฮักไผบัดมึงว่า
หักเจ้าของ
น่ะ นี่ล่ะมันแนมบ่สอด
สิ่งที่มันต้องการคืออารมณ์
สิ่งที่มันต้องการคืออารมณ์สิ่งที่เอามาหล่อเลี้ยงจิตจิตเสพอารมณ์แต่บ่เคยเอาอารมณ์ดีๆให้มันกินเลย มีแต่ซังหมู่ด่าผู้นั้นซังผู้นี้เขาบ่ดีอยู่ไสฮู้หมด แฮ่งบ่เคยฮู้เจ้าของจักเทื่อสิบ่ทุกข์ก็สิว่าจั่งใดบัดนี้เอาเบิ่งคน ในเมื่อเฮ็ดเหตุแห่งทุกข์ ผลนี่ทุกข์แน่นอน ถ้าเหตุเราเป็นสมุทัยนี่ผลเป็นทุกข์แน่นอน ถ้าเหตุเราเป็นมรรคล่ะมรรคคือหยังล่ะก็ศีลสมาธิปัญญา มีสติรู้นี่เห็นอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็บ่เข้าไปนี่ล่ะมรรคบ่ได้ไปอยู่หม้องอื่นดอก ผลนี่ก็คือความดับคือนิโรธ ดับหยังล่ะดับแบบหยาบๆก็คือความทุกข์คลายลงในขณะนั้นนั่นล่ะในเมื่อเราเบรกอยู่นี่ล่ะมรรค ผลมันก็เกิดขึ้น มันบ่แม่นว่าไปคือเพ้อฝันเด้มันถ้าเฮ็ดถูกนี่ทุกข์ดับเลย ดับเลยในขณะปัจจุบันนี่ ถ้าปัจจุบันนี่ยังทุกข์อยู่ก็บ่ต้องไปเอ่ยหาดอกว่าตายแล้วมันสิพ้นทุกข์
ไม่พ้น
เงยถ้ามันเบิดมันเบิดปัจจุบันเฮ็ดเหตุให้มันมากเฮ็ดเหตุให้มันหลาย ความทุกข์อารมณ์ขึ้นมาเบรกเบรกเบรกเจ้าของเดี๋ยวมันก็อ่อนกำลังลงเอง มันบ่เคยเบรกเจ้าของบ่เคยซ้อมเจ้าของเด้คนมันไปเบรกแต่ผู้อื่น <laughs>